รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้าหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณ ท่านผู้ชมครับ เป็นหลวงพ่อที่ผมก้มลงกราบ อย่างสนิทใจ องค์เดียวในโลกจริงๆที่อยู่แบบเรียบง่าย และก็สมถะครับ หลวงพ่อครับ วันนี้นะ ถ้าเกิดมีคนมาใส่บาตร และก็ใส่โควิดณอนุทินหรือว่าจะใส่ โคโยตี้ศักดิ์สยามณทองหล่อ หลวงพ่อจะรับหรือไม่รับอย่างไรหรือเปล่าครับ
แม่ เรื่องนี้เฉียดเฉียดอาตมาจัดรายการ อะไรนะกัลยาโณโอเค เขาก็บอก พูดเรื่อง การบ้านการเมืองและเรื่องศีลธรรม มีคนก็บอกว่าหลวงพ่อ อย่าหมิ่นไปในทางการเมืองเยอะนะ เดี๋ยววัดจะโดน เขาเรียกอะไรอะงานเข้ากระสุนตก
ครับ
แม่พูดถึงเรื่องนี้ ทั้งสองท่าน ก็เอาละทำงานให้บ้านในเมืองอยู่ ส่วนเรื่องที่จะมีปัญหากันอยู่ อาตมาเองคงจะบอกว่า รับเอาส่วนดี คงจะต้องใช้คาถาหลวงพ่อพุทธทาสนะ
ครับ
ท่านบอกเขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนดีเขามีอยู่
ครับ
เป็นประโยชน์โลกบ้างยังน่าดู ส่วนชั่วๆอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียว อย่าเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง
โอสาธุครับ
อันนี้นะ ถ้าบอกว่าจะรับหรือไม่รับ ก็คงจะต้องถือหลักธรรมสัจจะ เฉพาะเรื่องเฉพาะกรณีเฉพาะคนเฉพาะยุค เฉพาะสมัยไป ท่าน ที่ เราเรียบเคียงไปเนี่ยไม่ได้เอ่ยชื่อตรงเนี่ย แต่คนเขาฟังก็จะรู้ว่า เอ๊ะหลวงพ่อมาไปกระแนะกระแหนเขาหรือเปล่า
ครับ
เอาอย่างนี้ละกัน ถ้ามาใส่บาตรนะเขามาทำบุญนะ
ครับ ครับ
แม่พระปฏิเสธ
ไม่ได้
ก็ยาก
ครับ
แต่ถ้ารู้ว่า เขาเอาเงินโกงมาใส่บาตร
ครับ
อาจจะไม่รับนะ
ครับ
แต่ถ้าเงินเขาได้มาสุจริต ไม่รับมันก็เลยผิดพระผิดสงฆ์ไป
เอ๊ะปกติพระคุณเจ้า ใส่บาตรเขาบอกว่าอย่าถามพระแต่ถ้าพระรับบิณฑบาตเนี่ยก็ต้องปฏิเสธไม่ได้ไม่ใช่เหรอครับ
มันก็ต้องดูว่าถ้าเรารู้อยู่
ครับ
เขาเอาของอะไรมาใส่เขาได้มายังไง ถ้าเขาได้มาในทางผิดศีลผิดธรรมบาปกรรม เขาหากินหากรรมหาโกงหาเวรมาเยอะแยะ แล้วเราไปรับก็เท่ากับสนับสนุนให้เขา หากินหากรรมหาโกงหาเวรต่อไป
แต่ถ้าเกิดเขามีใจบริสุทธิ์จริงๆเพื่อที่จะมาถวายกับพุทธศาสนานะครับ
ถ้าเขามีเจตนา ก็แนะไปทำที่อื่นมันก็ได้
<laughs> อ๋อก็คือเลี่ยงๆไปก่อน
ใช่
ครับ
ไปทำที่อื่น
ฮะ
เพราะว่าเราเนี่ย เราต้องยึดหลักว่า ถูกต้องดีงามบริสุทธิ์โปร่งใส
ครับ
ถ้าไม่บริสุทธิ์เป็นของได้มาแบบ มัวหมอง สกปรก เราขึ้นไปรับเนี่ย
ครับ
เขาเรียกรับของโจรได้ไหม
รับของโจร ก็
แต่ไปคุณไปปล้นมาเนี่ย
ครับ
แล้วเงินมา
ครับ
ทำบุญมาเนี่ย
ก็ท่านไม่รู้ท่านก็ต้องรับได้ ครับ
แต่ถ้ารู้
ถ้ารู้ก็ต้องไม่รับ
ต้องไม่รับใช่ไหมแต่มาก็คงจะต้องอาศัยตัวนั้นแหละ
ครับ
ว่าดูที่เจตนาเขาดีไหม แล้วก็ได้มาโปร่งใสสุจริต ไม่คิดชั่วทำร้าย สังคมประเทศชาติ เราก็ให้เขาได้บุญไปบ้าง แต่ถ้า เรารู้อยู่จะจะ
ครับ
โอ้
แล้วอย่างนี้ถือว่าเป็นการไถ่บาปหรือว่าอาจจะ ปล้นมาหรือจะทำผิดมาก็แล้วแต่ส่วนหนึ่งถือว่า ทำบุญนะก็เขาจะแก้ต่างอย่างนี้ได้ไหมครับ
ถ้าทำบุญนะ
ครับ
มันยังไงพุทธเจ้าก็บอกว่าหนึ่ง ต้องได้แก่ทำบุญกับพระสงฆ์ที่เป็นเนื้อนาบุญ แต่ถ้าพระสงฆ์เป็นเนื้อนรกก็ไม่ไหว ตอนนี้โยมอ่ะ
ครับ
โยมเป็นอะไรนาบุญ ถ้าโยมได้มาแบบไม่ได้ไปรีดไปไถเข้ามา
แบบบริสุทธิ์
ไปโกงเข้ามา ไม่ใช่เนื้อนาบุญแล้วมันนารีดนาไถ
อ๋อ
ทำนาบนหลังคน
อันนี้ผิดนะฮะ
แน่นอน
ครับและทีนี้ ต้องย้อนกลับมาเรื่องนี้อีกนิดหนึ่งไอ้ตรงโคโยตี้นะครับ
แม่เนี่ย ปัญหาใหญ่ของ ที่เขาบอกว่าบ่อน
ครับ
สถานเริงรมย์
ครับ
พวกเนี้ยสนามมวยอะไร มันเป็นตัวนำมาซึ่ง เชื้อโรค เพราะนั้นใครที่เป็นใหญ่เป็นโตแล้ว ถ้าเว้นได้ก็เว้นซะเถอะ งดได้ก็งดซะเถอะ เพราะว่า สนุกแวบเดียว
ครับ
ต้องไปนั่งห่อเหี่ยวเขาตำหนิติดฉินนินทา
แต่อย่างนี้วัดก็เหมือนกันนะพระคุณเจ้า วัดนี่ก็เป็นที่ชุมนุมคนเหมือนกันนะอย่างปลุกเสกของคนก็ไปเยอะไม่ผิดเหรอครับอย่างนี้
ใช่ นี่แหละเขาเรียกเขา งานเข้าหลวงพ่อฤทธิเดชอะไรนั่น ตอนนี้ ไอ้ต่อไม่ได้เข้าปากแล้ว ต้องคอยไปให้ปากคำและ ถูกสอบ
ตอนนี้เป็นเรื่องเป็นราวเลย
ตอนนี้ตั้งกัน เขาตั้งกรรมการสอบวันนี้เห็นดูข่าว
ครับ แล้วคนที่ไปรวมกันเยอะๆอย่างมีของดีที่วัด วัดนี้ปลูกเสกได้ของดีวัดนี้นู่นนี่นั่นไปนิมนต์ใส่บาตรที่นี่วันนี้ชุมนุมใส่บาตรที่นี่อันนี้ไม่ผิดหรอฮะ
เคยมีขั้น เหยียบกันเกือบตายก็มี
ครับ
บางวัดอาตมาก็เคยเคารพท่านอยู่นะ
ครับ
นี่ท่านมรณภาพไปแล้ว สักยันสักอะไรต่ออะไรไอ้หลังคนเนี่ยสักเสือเพ่น
ครับ
พอถึงวันไหว้ครูเนี่ย โอ้โห มนุษย์หรือเสือก็ไม่รู้ไปเพ่นกันหกหักหกหัก
เต็มไปหมดเลยนะครับ
เต็มเลยในวัดต้องมีการต
ขนาด ครับ
บหลังทุบหลังเสือถึงจะออกอะไรอย่างเงี้ย
ขนาดท่านโปรยน้ำมนต์ไม่ได้ต้องไปจับมือท่านฉีดน้ำโปรยน้ำมนต์
ใช่
คนไปหนาแน่นขนาดนั้นอันนี้ไม่ผิดใช่ไหมครับ
ไม่ค่อยถูกต้องมันเป็นเรื่องที่ไม่พุ่งตรงไปที่ดับทุกข์
ครับ ครับ
พระพุทธเจ้าเนี่ยตอนบวชพระจะต้องกล่าวคำว่าสัพพทุกขนิพพานะสัจจิกนัตตายะ ข้าพเจ้าจะบวชครั้งเนี้ย จะพยายามทำให้ความเย็นทำให้นิพพานแจ่มแจ้งแก่ชีวิตข้าพเจ้า
ครับ
ไม่ได้ไปมัวทำเรื่องอย่างนั้น มันเสียเวลาไปเยอะ
อืม
ยิ่งคนมาบางองค์เนี่ยนะ
ครับ ครับ
ไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเลย แค่เคาะหัวคนก็
หมดเวลา
หมดเวลาไปวันวันหนึ่ง เดี๋ยวคนนู้นก็ก้มไม้เคาะนี่ก็ก้มไม้เคาะ อามานี่เวลาเขาก้มหัวมาให้นะ
ครับ
บอกโยม ถ้าหัวจะดีนะ ต้องคิดให้ดี
หนึ่งคิด
นะหนึ่งโยม คิดดี คิดสร้างเนื้อสร้างตัวให้ครอบครัวมั่นคง
ครับ
อย่าคิดนอกใจคู่ครอง อย่าคิดอะไรในทาง เบียดเบียนให้คนอื่นเดือดร้อน
ครับ
อย่าคิดหลงไหลไฟต่ำอย่าคิดพยาบาทจองเวร เพียงแค่นี้
แล้วการเคาะหัวนี่ในทางพุทธศาสนาหรืออะไรเนี่ยเขาสื่อถึงอะไรครับ
น่าจะบอกเนี่ยหัวเราเนี่ยนะ มันเป็นอวัยวะที่สำคัญ
สูงที่สุด
ของที่สุด
ครับ
นั้นอย่าคิดหัวลงต่ำ อย่าคิดเรื่องต่ำ ต้องคิดเรื่องดีเรื่องงามสูงส่งเขาไว้
และอย่างสัมมาเงกโป๊กโป๊กอะไรพวกนี้ฮะก็ อันนี้ก็ถือทำให้สมองดีแหละครับ
ไม่ใช่ กระตุ้นเตือนสมองไม่ใช่ทำให้สมองดี เพียงปรับสมองให้คิดอย่างนี้
อ๋อให้ตื่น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 
หรือพูดง่ายๆติดเครื่องกรองให้สมองหน่อย
ครับ
ให้กลั่นกรองคิดให้ดี
บางที่บางทาง พระคุณเจ้า ผมเห็นไปปุ๊บเนี่ยท่านไม่ได้เคาะธรรมดาครับเหมือนจะฆ่าเลยครับแบบกระโดด
เคาะแหลก เป้ง
อันนี้มันสื่อถึงได้บุญแรงหรือว่าได้สมองดีขึ้นกว่าเก่าหรือกระตุ้นอะไรฮะ
อันมาว่ากระตุ้นความงมงายเนี่ยได้แน่นอน แต่กระตุ้นสติปัญญาเนี่ยคงต้องคิดดูแต่ละรายแต่ละท่านแต่ละองค์
ครับ
ว่าเคาะแล้วให้คำสอนอะไรไปบ้าง
ครับ
ให้คำเตือนอะไรไปบ้าง ให้โอวาท ที่ไปสร้างสรรค์พัฒนาชีวิตเขาหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ให้ได้แต่เคาะ นี่
ครับ
อามาเคยนึกถึง สมัยก่อนๆ
ครับ
คณะรัฐมนตรีเนี่ย เวลาเขาตั้งใหม่ๆ
ครับ
เขามักจะไปหาสมเด็จพระสังฆราช สมเด็จนั้นสมเด็จนี้ สมเด็จบางองค์ท่านก็จะให้
ครับ
เครื่องรางของขลังบ้าง ให้พุทธรูปบ้าง แต่มาว่าเสียดาย ท่านไม่ได้ให้พระธรรม
อ๋อ
ถ้าให้ธรรมะไปครองบ้านครองเมืองใช่
คือคำสอนใช่ไหมครับ
คุณเป็นนักบริหารบ้านเมืองเนี่ยอย่างน้อยต้องมีทศพิธราชธรรม ทศพิธราชธรรมมีธรรมของพระราชาที่ปกครองบ้านเมือง แต่ตอนนี้พระราชาองค์เดียวทำไม่ได้
ครับ
ก็ต้องมีนะข้าราชการการเมืองข้าราชการประจำ
ครับ
ข้าราชการนี้มาจากคำว่า ผู้ทำความชื่นอกชื่นใจต่างพระเนตรพระกันของพระราชา ราชา
ครับ
ข้าราชการเนี่ยผู้ไปทำความชื่นใจให้กับประชาชนต่างพระเนตรพระกันของพระราชา พระราชาจะไปดูเกษตร จะไปดูสาธารณสุข จะไปดูมหาดไทย จะไปดูกลาโหม
ครับ
จะไปดูแรงงานทุกกระทรวงไป คงไม่ได้
ครับ
จะไปดูพาณิชย์ ก็ต้องให้
ตัวแทน
รัฐมนตรีตัวแทน
ครับ
ไปทำหน้าที่ ต่างพระเนตรพระกัน ถ้าพวกเขา ไป หาพระ เพื่อเอาฤกษ์เอาชัย เอาศีลเอาพร เอามงคล เขาน่าจะเลือกไปหา อย่างสมัยก่อน บางคนก็แนะบอกทำไมไม่ไปหาหลวงพ่อปัญญา ทำไมไม่ไปหาหลวงพ่อพุทธทาส ทำไมไม่ไปหาสมัยนู้นปอประยุทโต
ครับ
ท่านเหล่านี้จะไม่มีเครื่องรางของขลังให้หรอก แต่ให้ข้อธรรมนี้แน่นอน
ครับทีนี้การรับที่จะใส่บาตร กับคนที่มีจิตใจดีอยู่แล้วกับการที่รับจะไม่ใส่ไม่รับบาตรเลยเนี่ยไม่รับของเนี่ย พิจารณาจากตรงไหนครับพระคุณเจ้า
อาตมาว่า แม้แต่มี พวกพระที่ฉันเจเนี่ย
ครับ
พอโยมใส่อาหารเนื้อก็ไม่รับ โยมก็จิตฝดหูเหมือนกัน
ครับ
ท่านก็บอกว่า อาตมาเลี้ยงง่ายนะ พุทธเจ้าสอนให้เลี้ยงง่าย ไม่ต้องใช้เนื้อใช้ปลา อาตมาก็เลี้ยงได้ บางทีก็ไปติดเรื่องฉันแล้วก็ทะเลาะกัน
ครับ
หลวงพ่อพุทธทาสบอกฉันอะไรก็แล้วแต่ฉันเสร็จแล้วรีบทำประโยชน์
แค่นี้
เพราะมันเคยมีเรื่องนะ
ครับ
ไม่น่าเชื่อเลย ลูกสาวเนี่ย ก็อยู่กับพ่อกับแม่มาดี กินผักกินปลากินเนื้ออะไรก็ไปตามเรื่อง
ครับ
อยู่มาลูกสาวไปเข้าปฏิบัติธรรม
เลื่อมใส
เลื่อมใสวัดที่เขาฉันเจ
ครับ
ทานเจ กลับมาก็มาอ้อนวอนให้แม่เนี่ยกับพ่อเนี่ยเลิกกินเนื้อกินปลา
ให้ฉัน
หันมากินผัก
ให้กินเจครับ
พ่อกับแม่เลิกไม่ได้ ลูกสาว ด่าเลย พ่อนี่แม่นี่ทำตัวเป็นยักษ์เป็นมารกินแต่เลือดเนื้อเขา พ่อก็ย้อนว่า เอ็งเดี๋ยวนี้ก็แลแปลกนะ กินแต่ผักแต่หญ้า มึงเรียนแบบไฟเลยนะ
ถ้าพูดเรื่องกินเนี่ยนะครับก็มีกินหลายอย่าง กินบุญกินกุศล กินบุญเก่านะฮะจนไม่มีบุญจะกิน แต่ตอนนี้ที่ผมอยากจะถามพระคุณเจ้านะฮะหลวงพ่อครับ ตอนนี้คนเริ่มหันมากินอย่างอื่นเยอะ นอกจากกินเจกินอะไรและไม่กินสัตว์ไม่กินมนุษย์แล้วนะครับ เสาไฟ
กินนาลี
กินอะไรครับพระคุณเจ้า
แม่
ครับ
กินนาลี แม่ตรงนี้น่าเสียดายนะ คนเราเนี่ยถ้าเขาใช้สอย
ครับ
กับใช้สวย ไฟฟ้าเสาไฟฟ้าเนี่ยวัตถุประสงค์คือใช้สอย ใช้แสงสว่าง
ครับ
ได้เดินทางได้ช่วยทำอะไรต่ออะไรได้ชัดเจน แต่ตอนนี้คนกินนาลีเข้าไปแล้ว
ครับจริงๆแล้วกินนารีเนี่ยอยู่ใน
วรรณคดี
วรรณคดีซึ่งอันนี้เป็นผลไม้ใช่ไหมครับพระคุณเจ้า
ใช่
มันมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายด้วยเนี่ย
ใช่
เวลาจะเป่งออกมาในใครได้กินได้อะไรจะเสพสุขแล้วก็จะหอมอันนี้จินตนาการพวกนี้ถ้าเป็นตำนานเนี่ยมีจริงไหมครับ
มัคคลีผลมัคคลีผลเนี่ย ตำนานมันมีวรรณคดีเล่ากันอยู่
ครับ
แต่ว่าเอาละ ตอนเนี้ยที่มันเป็นข่าวดังดราม่าเลย กำลังเปิดเผยกันเยอะแยะเปิด กินนารีเรือหงส์ปลาบึก
ผมดูแล้วมันไม่ใช่ปลาบึกมันเหมือนกับปลาดุกเสียบไม้
ปลาดุกใช่ไหม รวมแล้วก็คือว่า แต่ละจุดพยายามมีจุดขาย
ครับ
อ้างว่าเป็นวัฒนธรรมประติมากรรม
อ๋อ
ของท้องถิ่น
แต่ประติมากรรมทำไมต้องไปใส่ที่ไม่มีคนเดินเลยครับไปตั้งอยู่ตรง
นะ ลบไปลบไป
ครับ
เอาละตอนเนี้ย กินนารีมากินงบแผ่นดินไปไม่ใช่น้อย คนกินงบกินนารีอะไรกัน
ครับ
จริงบ้าง แก้ตัวออกได้บ้าง แก้ไม่ออกบ้าง เพราะยิ่งแก้ เหมือนลิงติดแห ยิ่งแก้ยิ่งพัน
อ๋ออันนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าลิงแก้แห
ลิงแก้
ที่ยิ่งแก้ยิ่งพันเข้าไปเลย
บางทีมัน เอ๊ะทำไมอ่ะ เสาต้องถี่ขนาดนั้น
ครับ
ทำไมอ่ะ
แสงมันไม่พอหรือเปล่าครับพระคุณเจ้า
เขาก็อ้างอย่างนั้นแหละ
ครับ
แต่นี่ว่าเดิมมันปลูกห่างปักห่างแต่เวลาไปใส่เนี่ยไปใส่ซะสองต้นเลย มันก็เลยถี่ยิบเลย
อ๋อ
ที่จริงใส่กลางก็ได้
ครับ
และ เดี๋ยวนี้นะเขาเรียกทำขายื่น แล้วก็สอง
ออกทั้งสองข้างนะครับครับ
ใช่สองข้าง
ครับ
มันก็ใส่เอียงๆหน่อย
ครับ
มันก็ไปได้ไกล มันมีวิธีคิดที่จะประหยัดได้ ก็ขอนะผู้บริหารอบต.อบจ.อะไรก็แล้วแต่ หมู่บ้านชุมชน คิดเขียมคิดออมคิดประหยัด ประหยัดสุดประโยชน์สูง ทำเถอะ แต่ถ้า ประหยัดไม่สุด ประโยชน์ก็ไม่สูง แต่งบ
มันสูง
หมดไปสูง งบสูงประโยชน์น้อย เราหันมาคำนึงเถอะโบราณก็พูดประโยชน์ใช้สวยกับประโยชน์ใช้สอย แต่คนไทยเนี่ยผู้หญิงไทยนะ ก็มีอยู่คำหนึ่ง สวยไว้ก่อนผ่อนที่หลังไม่เป็นไร ไอ้เนี่ย มันไม่ไหว แต่นี้เอางบสวยไว้ก่อนทำงบแพงไว้ก่อน
ครับ
แล้วเรามีงบที่จะใช้เรื่องนี้เรื่องเดียวเหรอ รัชกาลที่9ท่านบอกว่าขาดน้ำอยู่ไม่ได้
ครับ
ขาดไฟ ยังพออยู่ได้
อ๋อขาดแสงนี่ไม่เป็นไร
แต่ถ้าขาดแสงไฟ อยู่ลำบาก
ครับ
แต่ถ้าขาดปลาบึกขาดกินนารี ยังพอเดินทางได้
<laughs> ก็แสดงว่าอย่างนี้อย่าง เรื่องของกินนารีเองเรื่องเรือขายก๋วยเตี๋ยวบ้างนะครับเรื่องปลาดุกเสียบไม้ย่างเรื่องอะไรพวกนี้นะฮะก็คือเป็นการฟุ่มเฟือยเปล่า
แน่นอนโบราณเนี่ยเขาไม่งั้นเขาไม่พูดไว้หรอก ใช้สวยเนี่ย ทำได้บ้าง
ๆครับ
แต่ใช้สอยต้องเอามาเป็นหลัก
แต่ผมได้ยินนี้นะครับ
ไม่ใช่ที่ใช้สวยเนี่ย เป็นหลัก ใช้สอยเป็นรองอย่างนี้
ฮะคำว่าเป็นหลักเนี่ยที่พระคุณเจ้าพูดเมื่อกี้ผมได้ยินอีกที่หนึ่งเมื่อเร็วๆนี่มีอบต.หนึ่งที่ทำดีนะแถวอยุธยานี่แหละครับเขาใช้สุ่มไก่อะแล้วไปขอ ชายคาบ้านญาติโยมเลยไปห้อยห้อยห้อยให้แสงสว่างก็ใช้งบน้อยด้วยนะครับอันนี้เขาก็คิดดี
บางที่หนักกว่านั้นนะ
ครับยังไงอะ
เป็นเครื่องบินก็มี เสาไฟเครื่อง
เสาไฟเป็นเครื่องบิน
เป็นเครื่องบิน
ก็สงสัยน่าจะมีงบเยอะครับ ฮะอย่างวัดของท่านไม่สนใจเหรอครับที่จะพัฒนาเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อาตมาเรื่องพระอะไรนะ มันไม่เป็นประโยชน์ในการ ให้ข้อคิดอย่างที่วัดสร้างเนี่ย
ครับ
เราจะสร้างเสมาธรรมจักร เสาอโศก เพราะเราถือว่า แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนักประติมากรรมเนี่ย สอนคนได้ เป็นอุทยานการศึกษาเรียนรู้
ครับ
เพราะนั้นอย่างนี้เราทำ แต่แล้วมันก็ไม่ได้แพงเหมือนกับที่เขาทำ
และเวลาใครมาวัดสวนแก้วเขาจะนึกถึงขยะอันดับแรกนะนึกถึงขยะถ้าไม่นึกถึงขยะก็นึกถึง ผลหมากรากไม้
ได้
และก็
เดี๋ยวนี้คุณเชื่อไหม
ครับ
น่าจะเป็นวัดเดียวในประเทศไทย
ครับ
ที่คนมาวัดเอาปุ๋ยมาถวายมูลไส้เดือนบ้าง
ครับ
บางคนเนี่ย ตัดหญ้า ก็เอาหญ้าที่ตัดที่สนามอะใส่กระสอบมัดขึ้นรถมา
เอามาทำปุ๋ย
มาถึงก็ โยนให้กระสอบสองกระสอบ มันเรื่องที่ไม่น่าเชื่อนะ
ครับ
อาตมาเคยขอไปพวก ถุงพลาสติก
ครับ
ที่ใช้แล้วแต่มันไม่เปรอะ
ครับ
บางคนใช้แล้วก็ไปซัก แล้วก็
อันนี้ท่านเอามาทำอะไร
โอ้ ช่วยได้เยอะเลย เราต้องมาใส่ผักผลไม้อะไรพวกเนี้ย
อ๋อครับ
ซื้อใหม่ๆซื้อใหม่ซื้อใหม่ แล้วมันก็ขยะเพิ่ม
ครับ
ทุนก็ลงไปจมอีก
เอาอย่างนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยญาติโยมที่กำลังดูรายการชมรายการอยู่
เอามาเลย
ผ่านมาจะเอามาถวายเนี่ย
เอามาเลย
ก็เอามาได้หมด
เราไม่ใช่อย่างทำขายอย่างเดียวนะ
ครับ
หน้าฝนเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ปัญหาใหญ่คือน้ำ ไม่ค่อยพอใช้
ครับ
น้ำเค็ม เมืองนนท์เนี่ยไม่รู้นะ ร้อนแล้งแห้งเค็ม อาจจะเจอในอนาคตไม่นาน ตอนนี้น้ำเค็มขึ้นไปถึงนู่น
น้ำ
ปทุม
มันหนุนขึ้นมา
ใช่
ครับ
เราก็ให้เด็กเนี่ยกรอก
กรอกใส่ขวดนี่นะฮะ
ใส่ขวดไว้ปิดฝาจุกไว้
ครับ
และถ้าโยมมีถุงพลาสติกใหญ่ๆนะไอ้อย่างเขาเรียก ถุงใส่ปลา
ครับ
เขาปล่อยปลานะ
ครับ
มันจะหนา
ไอ้เบอร์ใหญ่ๆนะฮะครับครับ
ตัวใหญ่ๆ เราก็มา วูบเข้าไปในบ่อ
ครับ
แล้วก็เชือกมัดให้แน่น
เก็บน้ำ
เก็บน้ำ แทนตุ่มเล็กๆได้
ท่านผู้ชมพระเดชพระคุณเจ้านะฮะหลวงพ่อเนี่ยมองการไกลถึงขนาดว่าต้องบริหารจัดการน้ำแล้ว
ก็รัชกาลที่9นะ
ครับ
ขาดน้ำอยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้
ถ้าขาดไฟเรายังพออยู่ได้หน่อย
ครับ
เพราะฉะนั้นใครที่ทำเสาไฟแพงเกินไป
ครับ
คิดทำเรื่องน้ำไว้บ้างหรือเปล่า
ทีนี้ถ้ามองอย่างนี้นะฮะคน อย่างของพระเดชพระคุณเจ้าเนี่ย ร่มรื่นเวลาเข้ามาก็จะมีอุทยานน้ำตกก็จะมีไผ่โยมไผ่โยมหลายๆอย่าง
นี่คุณรู้ไหม
ครับ
พูดถึงโยมไผ่เนี่ย
ครับ
อาตมาใช้คำโยมก็งง ตอนนี้วัดเนี่ยโยมไผ่อุปถัมภ์
ผมกำลังจะถามให้ท่านผู้ชมรู้เพราะหลายคนงงไงฮะ คือจะมาถามว่าคุณท่าน
โยมไผ่อุปถัมภ์
ครับ
คนอื่นอุปถัมภ์เนี่ยนะ ได้เงินไม่แน่นอนแต่โยมไผ่เนี่ยเอาอย่างวันเนี้ยวันธรรมดา
ครับ
จันทร์อังคารพุธเนี่ย
ครับ
คนมาวัดทำบุญสัก 400-500
ครับ
100 200 500
ครับ
แต่โยมไผ่เนี่ย หน่อไม้เนี่ย ขายได้วันละ4,000 5,000
ทำบุญทุกวัน
โอ้ไม่น่าเชื่อ
<laughs> อ้าวหายสงสัยแล้วนะท่านผู้ชมหลายๆคนฝากถามผมมาว่าทำไมวัดสวนแก้วมีโยมไผ่อุปถัมภ์ไงรู้แล้วว่าเป็นไผ่อันนี้เป็นไผ่กิมซุงใช่ไหมพระคุณเจ้า
ใช่ กิมซุง
ออก
มันจะหน่อดีหน่อดก
ครับ
และน้ำท่วมก็ไม่ตาย
ครับ
แล้งมากก็ไม่ตาย
ครับ
มันเป็นไผ่ชนิดที่ ให้คุณประโยชน์ด้านหน่อเนี่ยสุดยอดเลย
ก็เลยไปมองว่าอย่างนี้ท่านผู้ชมว่าเอ๊ะถ้ามีไผ่มีป่าหนาๆมันเหมือนป่าหิมพานต์ก็จะมีกินรีใช่ไหมแต่โชคดีที่วัดนี้ไม่มี <laughs> กินรีอยู่นะครับ
นี่
ครับ
อีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ไม่มีใครคิดถึง ใบไผ่เนี่ย
ครับ
เอาไปใส่คนทุเรียนงาม
เอาเดี๋ยวบอกท่านผู้ชมเลยนะฮะครับ
นี่ โยม เร็วๆเนี้ยพอเอิญดูโทรทัศน์ หาความรู้เรื่องเกษตรเนี่ยบังเอิญมีด็อกเตอร์คนหนึ่ง เขาพยายาม ศึกษาว่าไอ้ต้นไม้เนี่ย มันกินใบไม้อื่น หรือมันกินใบของมัน คุณเชื่อไหมเขาบอกถ้าเอาใบทุเรียนไปใส่โคนต้นทุเรียน ไอ้ต้นทุเรียนไม่กินคล้ายๆมันกินเนื้อมันเนี่ย กินเนื้อมันเองกินเลือดเนื้อมันเองมันไม่กิน แต่ถ้าเอาใบไผ่ไป อุ้ยงามเลยแตกยอดพรึ้งเลย เนี่ยเขาเรียกว่าเทคนิคความรู้เรื่อง เอาใบไม้ที่เป็นใบชนิดเดียวของมัน เอาต้นนู้นใบแบบเดียวกันมาใส่ต้นนี้ ไม่งาม
ครับ
แต่ถ้าเอาใบชนิดอื่นสายพันธุ์อื่น
ครับ
เขาเรียกไม่กินเลือดเนื้อสายพันธุ์ตัวเอง
ครับใบไผ่ที่ดีที่สุดแล้วสำหรับสวนทุเรียนนะท่านผู้ชมครับฟังพระเดชพระคุณเจ้าไว้นะ
ดีที่สุด มันก็มีอีกนะ
ครับ
ใบกัมปูจามจุลี
ใบก้ามปูใบจามจุลี
มะขามเทศ
ใบมะขามเทศ
พวกนี้
ของดี
ถูกกับต้นไม้
ครับอ่ะถ้าอยากได้ รับรู้เรื่องราวอะไรดีๆมาที่วัดสวนแก้ว นอกจากที่ท่านจะได้พบกับโยมไผ่ได้รู้แล้วว่าโยมไผ่เป็นใครแล้วนะยังได้ประโยชน์สำหรับคนที่ปลูกทุเรียนด้วยแล้วคนที่กำลังหล่อเลี้ยงกินนารีอยู่แก้ตัวให้จบ <laughs> แล้วก็เคลียร์ให้จบ
เนี่ย ผลไม้ที่วัดถึงได้
อันนี้ในวัดเราใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
โครงการที่ซื้อที่ดินให้คนยากคนจน
ครับ
มาปลูก วันหนึ่งฟัง ท่านพลเอกชวลิตพูดดีจัง
ครับ
บอกเมืองไทยนี่ไม่รู้บริหารประเทศชาติกันยังไง
ครับ
เหลื่อมล้ำกันเหลือเกิน
ครับ
เรื่องที่ดิน
ฮะ
คนจนนี่ไม่มีสักไร่
ครับ
คนรวยมีเป็นแสน200,000 500,000ไร่ยัง
โอ้โห
มีเกือบหมดทั้งตำบลทั้งอำเภอ
แต่คนจนคือจนไม่มีจะกินเลย
จนไม่มีเลย
ไม่มีที่อยู่ด้วย
ไร่เดียวก็ไม่มี
ครับ
งานนี้ไม่มีเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นอามาก็เลยเป็นวัดเดียวที่มีนโยบายว่า วัดนี้จะต้อง ซื้อที่ดินให้คนยากคนจน มาปลูกมาทำสร้างงานสร้างอาชีพ
ครับ
ไม่สร้างเจดีย์
ครับ
ไม่สร้างโบสถ์ ประเทศพม่า
ครับ
เขาชอบทำบุญสร้างเจดีย์
ครับ
จนก็ล้อเล่นกันนะ
ฮะ
ถ้าเครื่องบินตกพม่าเนี่ยไม่ถึงพื้นน่ะเสียบอยู่บนยอดเจดีย์
ค้างเติงอยู่นะฮะ
ใช่
ครับ
และผลที่สุดคนของเขาอ่ะต้องสมสารมาหางานบ้านเรา
ครับ
เพราะบ้านเขาไม่เคยสร้างงานสร้างอาชีพ
ฮะ ครับพระคุณเจ้าสุดท้ายนี้จริงๆแล้ว ในที่นี่ถึงแม้ว่าเราจะเป็นป่าไม่มีเจดีย์ไม่มีอะไรแต่มีแต่ป่าเนี่ยสรุปแล้วไม่มีกินนารีแน่นอนนะครับ
ไม่มี
ครับ
ที่นี่ไม่เอา กินนารีนะกินเสาไฟ แต่อาตมาเนี่ยกินนารีไม่กลัวเพราะวัดนี้ไม่ได้ทำ กลัวอย่างเดียว พวกนาลีพิฆาตอะไรเงี้ยอย่ามากินเราที่วัดนะ
ปลายทางแห่งธรรมได้สิ้นสุดลง แต่ชีวิตของคนเราไม่สิ้นสุด